จับ
สวัสดีครับอ้าววันนี้ Pok official นะครับ จะพามารีวิวกรงพับได้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเอ่อเบอร์หนึ่งนะครับกรงพับได้เบอร์หนึ่งสั่งมาจาก Shopee นะครับ สั่งมาจาก Shopee แบบพับได้ อันนี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทรวมส่งนะครับ อ่ามาดูกันว่าจะของจะเป็นยังไงครับ มาถึงแต่เมื่อคืนแล้วครับยังไม่ได้แกะโอ้ยขอบคุณเลย เสียง หมารบกวน น้องฟางไปน้องฟางไปไปห้ามมาหน่อยดิ เสียงตัวไหนอะ ฟาง คราวที่แล้วสั่งมาแล้วนะครับครั้งหนึ่ง ถาดแตกดูวันนี้ก่อนถาดยังแตก เสียงแซลอยชัดเจน
เสียงแซลอย
อ่าขออภัยนะครับเสียง เสียงหมามันโอ้มี มีรอยมีรอยกระแทกมานะ อ่านี่ดูดิดูเห็นไหม อ่า กระแทกมา แต่ถาดถาดไม่แตกเนาะถาดแตกไหมน้องพี่เจ๊ ถาดไม่แตกเนาะ
ผัดไม่แตก
อ่าโอเคอ่าดูวิธีการกางครับกางแบบง่ายมากปุ๊บอ่ายกตรงนี้ขึ้นนะพับมาอย่างนี้ ยกพับมาอย่างนี้แล้วอันนี้ก่ออย่างนี้นะครับนี่นี่แบบนี้ เวลาเคลื่อนย้ายนี่เวลาเราจะ เวลาเราจะ กางใช้งานนะครับนี่ ปึ๊บ นี่ยกขึ้น นี่ง่ายไหม แล้วก็เอานี้ขึ้นมา ดูนะมันจะมีล็อกนะมีล็อกตรงนี้นะครับ มีล็อกตรงนี้ นี่อันนี้เข้าล็อกไปแล้วแล้วก็ดึงตรงนี้ขึ้น อันนี้อยู่ข้างบน นี่แต่ตัวนี้ต้องอยู่ตัวนี้ต้องงัดอย่างนี้เห็นไหมมันต้องอยู่ข้างบนแบบนี้ นี่เดี๋ยวผมก็ต้องดัดช่วยหน่อยเพราะมันหลวมมันหลวม ก็ต้องใช้ครีมดัดช่วยนิดนึง อ่าเห็นไหมเสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วง่ายมาก ส่วนประตูนี่จะมี ฝาฝาบนนะครับฝาบนนี่พร้อมแบบนี้ปุ๊บนี่ แล้วก็ฝาหน้า ฝาหน้าเป็นแบบ ฝาหน้ามันจะมีสองแบบนะมีแบบสวิงแบบนี้กับแบบสะพานอย่างนี้นะครับอันนี้เราสั่งแบบสวิง อย่างนี้ เวลาล็อกก็ เวลาล็อกยังไงอ่ะ ตัวนี้ไม่เคยใช้ไหม อ๋อล็อกนี้เลยเนาะล็อกดันเข้าไม้เฉยแค่สไลด์ไม้สุดพอนี่สไลด์ไม้สุด อ่า โอเคเดี๋ยวจะดัดตัวนี้หน่อยดัดตัวนี้ช่วยเขาหน่อยจะได้เพิ่มความแข็งแรง นี่เพิ่มความแข็งแรงเขา ใช่ลองเอา ตรงนี้สีถลอก ไม่เอาดีกว่าสีถลอก โอเคแข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่ เดี๋ยวจะดัดด้านล่างดีกว่า โอเค ดัดด้านล่างตรงที่มันงอมานะครับปุ๊บ นี่ตรงนี้มันงอ นี่วิธีการถาดออกอย่างเงี้ยเห็นไหมมันเบียดเบียดถาดเลย ดูเนาะ โอ้ <coughs> เด็กอ่อน ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะ บางจุดบางจุดก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าสมตามราคาครับตามราคา อืมนี่ดัดได้แล้วก็ดัด นี่ โค้งงออันนี้เอ่อ เฟนบอกว่ากรงแบบนี้มันดีกว่ากรงที่เป็นเหล็ก เหล็กเคลือบพลาสติกนะครับเหล็กเคลือบพลาสติกมันจะทำความสะอาดยากส่วนตัวนี้ทำความสะอาดง่ายแล้วเวลา เวลาเปื้อนขี้เปื้อนอะไรเราก็จะทำความสะอาดง่าย อ่าทีนี้เราจะดึงดึงถาดออกมาตรงนี้ นี่เวลา เวลาทำความสะอาดเอาถาดรักษาไปล้างอะไรอย่างนี้นะครับ อืมเวลาเปิดก็ ก็ดึงอย่างนี้ โอเค ก็จะเหมาะกับสุนัขที่เป็นตัวไม่ใหญ่นะครับนี่ดูนี่มันจะอ่อนดูดิ เฮ้ยมันอ่อนกว่าตัวแรกที่เราเอามาบอกเป็น พอกันไหมอ๋อพอกัน พอๆกัน แต่มันจะมีอีก อีกบางโรงงานนะครับแต่มันจะราคาแพงน่าจะประมาณสักพันเจ็ด พันเจ็ดมันจะแข็งแรงกว่านี้มากอันนี้ก็จะดูเอเหล็กยังอ่อนอยู่เลย ตามราคาที่พันต้นๆพันหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่าเผื่อใครชอบนะครับเผื่อใครชอบ เบอร์หนึ่งแบบพับได้โอเคครับขอบคุณนะครับใครที่มาพบคลิปนี้เป็นคลิปแรกอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากช่อง Pok Official ด้วยนะครับสวัสดีครับ